เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ ก่อนชมคลิปแนวทางใหม่ๆ กับช่องสไตล์ยายจิยายจิก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะจ้ะเนาะทั้งเก่าทั้งใหม่กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายจิด้วยนะจ๊ะ เพื่อว่ายายจิจะได้มีกำลังใจ หาคลิปดีๆมาลงให้ เอฟ ซี พอได้เพื่อจะได้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะเพื่อจะได้เสี่ยงโชคแบบนี้นะจ๊ะยายจิลงให้กับแค่เป็นแนวทางเด้อจ้ะเด้อถูกหรือผิด ก็อย่าว่ากันนะคะยายจิก็ให้แค่เป็นแนวทางนะจ๊ะ อาจารย์ทุกอาจารย์ก็ทำดีแล้วจ้ะสูตรของอาจารย์ก็ว่าสูตรสุดยอดแล้วจ้ะแต่จะทำยังไงได้เนาะมันหลุดไป อาจารย์ก็ฝากขอโทษขออภัยมากับช่องสไตล์ยายจินะคะ เอฟ ซี ทุกท่านคงเข้าใจนะคะ คงให้อภัยอาจารย์นะคะยายจิขอโทษแทนอาจารย์ด้วยนะคะมื้อนี้อาจารย์ต้อยเพิ่นก็ฝาก แนวทางลาวพัฒนาวันที่สี่มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาแล้วเด้อจ้า อาจารย์เพิ่นบอกว่า สูตรใหม่เด้อจ้าถ้าสูตรเก่ามันบ่เข้าเนาะจ้ะนะมันหลุดไปอาจารย์เพิ่นก็เลย เปลี่ยนทำสูตรใหม่ ส่งมาให้ยายจินะคะ ถ้าถูกผิดจังไดกะ สู้ๆไปด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องท่านใดบ่ถูกกะ สู้ต่อวันที่สี่เนาะค่ะเนาะถ้าบ่ถูกในวันที่หนึ่งก็ดีเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนา แนวทาง อาจารย์เพิ่นก็พยายาม ถ้าบ่ถูกเพิ่นก็ต้องเปลี่ยนสูตรเนาะจ้ะ เอฟ ซี จังไดก็เพิ่นก็อยากให้ เอฟ ซี น่ะมีโชคเนาะจ้ะเนาะนำเพิ่นเพิ่นก็เสียใจที่ว่า เอฟ ซี เสียเงินไป ที่มันบ่ถูกเนาะจ้ะเนาะมันหลุดไป เพิ่นก็เสียใจอยู่คือกันจ้ะยายจีผู้ลงให้ก็เสียใจอยู่คือกันจ้ะขอโทษหลายๆเด้อ เอฟ ซี ที่น่ารักของยายจีทุกทุกท่านเนาะจ้ะเนาะ เอฟ ซี เข้าใจอยู่แล้วล่ะยายจีน่ะลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้นจนใจจะวายย่าน เอฟ ซี บ่ถูกมันก็ยังบ่เข้าเนาะพี่น้องก็หลุดไป เอฟ ซี ก็โอ้ยก็คือสิเสียใจยายจีก็เสียใจคือกันอาจารย์ก็เสียใจคือกันจ้ะ เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องมันหลุดไปแล้ว กะ สู้ต่อเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องสู้ไปด้วยกัน ไม่ทิ้งกัน ไปด้วยกัน ตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะ จ้า เตรียม แคปหน้าจอได้จ้ายายจิจะลง แนวทางของอต้อยให้แล้วจ้า ในคลิปนี้เนาะจ้าเนาะยายจิก็จะลงมีสองอาจารย์ก็คืออาจารย์แอดจีเองจ้ะ จะลง อยู่ในคลิปเดียวกับอต้อยเนาะค่ะเนาะก็ลาวพัฒนา เดี๋ยวอจีจะ บ่มีเวลาเนาะจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นถ้ามันเบิดมื้ออีกเด้จ้ะถ้าเขาคุยกันบ่รู้เรื่องอะเด้จ้ะยายจิก็จะบ่มีเวลาลงให้พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ ก็จะเบิดหมึกเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย พยายามจะเขียนตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องได้เห็นชัดๆเนาะจ้ะ วันที่สี่นี่เว้าแล้วก็สิเบิดอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเลยได้นี่ มีคอ สองห้า หกเจ็ด ถึงแม้ว่าโตมันจะบ่ชัดๆกะ ตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องคือสิเห็นอยู่ดอกเนาะ พยายามจะเขียนตัวใหญ่ๆเลย หมุนหาอยู่เลยพี่น้องก็จะไม่จังหมุนหมุนหาทิศมัน <laughs> เพื่อมันจะได้ ออกชัดๆเนาะจ้ะ สิเขียนช้าๆเด้อพี่น้อง เพื่อหมึกเพิ่นจะได้ชัด อต้อย นำโชค อต้อยนำโชค ตัวเด่นเด้อจ้ะตัวเด่น วิ่ง รูด ชัดอยู่เนาะพี่น้องเนาะเขียนตัวใหญ่ๆเอา งวดนี้ เดี๋ยวเอาข้างนี้ดีกว่าเนาะ งวดนี้อาจารย์ต้อยให้ หก บนล่างน่ะ ชัดเลยเด้พี่น้อง <laughs> เอาด้าน ใส่ เพิ่นที่มัน ทั้ง ทางนี้จ้ะ เขาเอิ่นว่าอีหยัง เขาเอิ่นใส่นะพี่น้อง ใส่ใส่ทางใส่ใหญ่เพิ่นน่ะจ้ะ พี่น้องเอ้ยยายจีก็เอิ่นจังซี่แหละจ้ะเดี๋ยวจะบ่เข้าใจยายจีเว้าเนาะจ้ะ เขาเอิ่นว่าใส่ปากกาบ้านปาจีว่า จับคู่เด้อจ้าหกศูนย์ ทางน้อยเพิ่นมันบ่ออกแล้วจ้ะ มันจะบด หมดหมึกแล้วจ้ะ อืมว่าผิดว่าถูกเด้อยายจีก็ได้พี่น้อง หกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหก หกเก้าเก้าหก อาจารย์ต้อย เพิ่นเด่นหมดทุกตัวเด้อจ้ะ เด่นหมดทุกตัวเลย บ่หลายคู่เด้อจ้ะ สามคู่ กลับด้วยก็เป็นหกคู่ สูตรใหม่ครับ ออต้อยนำโชค เบอร์โทรใต้คลิปด้วยจ้า แคปหน้าจอได้จ้า ยายจีให้ แค่เป็นแนวทางด้วยจ้า ขอบคุณออต้อยนะจ๊ะ ที่ส่งแนวทางให้ยายจีจ้า ต่อไป ของแอดจีเองด้วยจ้า ลาวพัฒนา วันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของแอดจีเองนะจ๊ะเด่นวิ่งรูด งวดนี้ยายจี ได้หาเด้อจ้า ฝากช่องนี้เด้อจ้า เบอร์โทรใต้คลิปเด้อจ้า ขอบคุณอาจารย์ที่สอนยายจิมาเด้อจ้า ขอบคุณมากๆจ้า แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อจ้า ทุกทุกท่านทั้งเก่าทั้งใหม่เด้อจ้าเด้อที่เข้ามาเบิ่งแนวทางในช่องสไตล์ยายจิเนาะค่ะเนาะแล้วก็ที่เพิ่นกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยายจิยายจิขอขอบคุณทุกทุกท่านเด้อจ้า แคปหน้าจอเด้อจ้า โชคดีนะคะลาวพัฒนาจ้าวันที่สี่จ้า ขอบคุณค่ะ